ย้อนกลับมาดูตรงนี้เนาะ การแก้สมการ exponential ก็คือการแก้สมการเลขยกกำลังที่ตัวชี้กำลังเนี่ยเป็นตัวแปรนะครับเราเรียกแบบนี้ว่า exponential เราจะต้องอาศัยสมบัติของ การเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ของฟังก์ชัน exponential เนี่ยเราจะสามารถหาคำตอบของสมการที่มีฟังก์ชัน exponential นั้นได้ ในรูปแบบอย่างกว้างๆก็คือใช้สมบัติ1ต่อ1ถ้า a กำลังสี่เหลี่ยมเท่ากับ a กำลังสามเหลี่ยมแล้ว เราจะสรุปได้ว่าสี่เหลี่ยมเท่ากับสามเหลี่ยมครับผม เห็นไหมซึ่งอันนี้เป็นสมบัติที่เรียนแต่ม.1 แล้วถูกปะเลขฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังย่อมต้องเท่ากัน รูปแบบที่2ครับ รูปแบบที่2คือทำสมการให้อยู่ในรูปสมการกำลังสอง a กำลังสองบวก b บวก c เท่ากับ0อ๋อเอางี้เหรอแล้วไง โดยที่ แทนรูป exponential แล้ว ใช้วิธีการแยกตัวประกอบหรือว่าใช้สูตรนะฮะ อ๋อถ้ามันa x กำลังสองนี่ตก x ไปนะตัว x หายไปใช่ไหม น้องเขาได้สอนไหมแผ่นเนี้ยเขาสอนยัง หรอ อันนี้น่าจะตกตัว x ไปยังไงฝากไปดูวิดีโอที่เขาสอนที่เห็นว่ามันมีวิดีโอใช่ไหม x น่าจะหายไป คือ ax กำลังสองบวก bx บวก c อะครับ ถึงจะถอดออกมาเป็นสมการนี้ ลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a น่าจะ โดยแทนรูปของ exponential แล้วใช้วิธีแยกตัวประกอบหรือใช้สูตรนะฮะ อันนี้ก็งงๆนะ อันนี้ก็งงๆนะไม่เป็นไรดูรูปแบบที่3ก่อน ถ้าสมการดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถทำฐาน ของเลขยกกำลังให้เท่ากันได้ คือเราอยากทำฐานให้เท่ากันใช่ไหม ถ้าฐานเท่ากันไม่ได้ นะไง จะต้องใช้วิธีทำให้เป็นลอการิทึมเพื่อช่วยในการแก้ปัญหา แปลว่าจุดนี้เขาเริ่มสอนลอการิทึมแล้ว นะฮะ ดูตัวอย่างนี้ อันนี้ทำฐานให้เท่าเป็นฐาน5อันนี้ทำฐานให้เท่าเป็น3ส่วน2มันก็จะเหมือนกับตัวอย่างที่เราทำข้อ1ข้อ2เมื่อกี้ถูกปะ นี่ไง x อ่ะมันตก x ไปจริงๆด้วยเห็นไหม ตก x ไปเนี่ยคือตัวนี้ เนี่ย a x x หายไปไหน x มันต้องอยู่ตรงไหนยกกำลังอยู่ในส่วนยกกำลังถูกป่ะ a ยกกำลัง 2x ลบ ใช่ไหม ยกกำลัง 2x งง กับเขานะ คือสี่เหลี่ยมอะต้องเขียนสี่เหลี่ยมเข้าไปตรงนี้ อันนี้อธิบายไม่ดีอะรูปแบบที่สองอะอย่าไปดูที่โจทย์ดูโจทย์ข้อนี้แล้วเดี๋ยวพี่ทำให้ดูดีกว่านี่โจทย์ข้อนี้นะดูโจทย์ข้อ3นะ พี่ทำให้ดูพี่อธิบายโดยการทำให้ดู สภาพนี้เนี่ย พี่ขอเขียนเป็น2ยกกำลัง x ยกกำลัง2นะครับพี่ขอเขียนใหม่นะให้เป็นรูปนี้นะจะได้ดูง่ายๆลบ6 2กำลัง x บวก8เท่ากับ0โอเคไหมพี่เขียนอย่างนี้โอเคไหม นะครับ ทีนี้2ยกกำลัง x พี่จะเอาสี่เหลี่ยมเข้าไปใส่คือพี่จะพยายามทำให้มันเหมือนข้างบนนะครับที่บอกว่ามีสี่เหลี่ยม เพราะนั้นมันจะเป็นสภาพ a ยกกำลัง2คือสี่เหลี่ยมยกกำลัง2ลบ b ก็คือลบ6 a คือ1นะ a คือ1แล้วก็ลบ6แล้วก็สี่เหลี่ยม แล้วก็บวก8เท่ากับ0นะครับ เพราะนั้นพี่ก็จะแก้สมการโดยการใช้สูตรเลย นะ พี่ก็จะได้ลบ b สี่เหลี่ยมนะสี่เหลี่ยมของพี่เนี่ยจะเท่ากับ ลบ b ก็คือ6บวกลบรูท b กำลัง2คือ36ลบ 4ac a คือ1นะ4คูณ1คูณ8 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 3 2นะครับ ทั้งหมดส่วน 2a a คือ1ส่วน 2a เพราะฉะนั้นพี่ก็จะได้ ข้างในนี้คือลบกันเหลือ4นะถอดรูทมาได้2นะก็เป็น6บวกลบ2ส่วน2นะครับคำตอบก็คือตัดมาก็ได้เป็น3กับ1อ่ะ3บวกลบ1 3บวก1เป็น4แล้วก็3ลบ1เป็น2คำตอบมี2คำตอบนะสี่เหลี่ยมเนี่ย คือ4กับ2เพราะฉะนั้น พี่ก็คิดต่อว่า ถ้าสี่เหลี่ยมก็คือ2ยกกำลัง x มีค่าเท่ากับ4 x ก็เลยมีค่าเป็น2ถ้าเกิดสี่เหลี่ยมก็คือ2ยกกำลัง x มีค่าเป็น2 x ก็จะมีค่าเป็น1เนี่ยพี่จะได้2คำตอบ เห็นไหม ตามนี้ ตามนี้ นะฮะ เพราะนั้นย้อนกลับไปข้างบน ย้อนกลับไปชี้ข้างบนน้องต้องเติมสี่เหลี่ยมให้พี่ ต้องเติมสี่เหลี่ยมเข้าไปในช่องที่ว่างอ่ะ ไม่ได้เติม x เติมสี่เหลี่ยม นะแล้วก็ดูโจทย์ข้อนี้เป็นตัวอย่าง นะครับ ทำ screenshot ให้